สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ครับต้อมพามารีวิวรถตักนะครับรถตักเอวอ่อนเข้าใหม่อีกแล้วนะครับ ครับตัวนี้เป็น WA 100 รุ่น 6 นะครับ นี่ครับบุ้งกี่สวยๆนะครับขนาดประมาณ 1.5 คิวนะครับ รถตักเอวอ่อนนะครับสภาพสวยๆกันเลย นี่ครับซีลกระบอก นะครับสวยเดิมๆนะครับ เป็นแบบหลังคานะครับ รุ่นนี้นะครับคอนโทรลเดี่ยวนะครับน่าใช้มาก นี่ครับดูชุดด้านล่างก่อนนะครับแห้งๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวดู ภายในข้างบนก่อนนะครับ นี่ครับเบาะโช้คนะครับ คอนโทรลเดี่ยวนะครับอีกตัวเป็นตัวเสริมนะครับ ระบบเกียร์เดินหน้า4ถอยหลัง4นะครับ นี่ครับระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ สภาพเบาะเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 6 นะครับรุ่น 6 WA 100 รุ่น 6 ก็ค่อนข้างใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ปีผลิต 2013 นะครับ รถนำเข้ามือ 2 จากประเทศญี่ปุ่นนะครับสภาพสวยๆนะครับ พี่ๆท่านใดหารถตักนะครับไซส์คิวครึ่ง เกือบคิวครึ่งนะครับก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับ รับประกันความแรงนะครับสนใจลองมาวิ่ง นะครับลองวิ่งลองขับที่ร้านได้นะครับผม นี่ครับพัดลมระบายความร้อนหลัง ใบใหญ่ๆช่องโล่งๆกันเลยนะครับ ครับตัวนี้เป็นรุ่น 6 นะครับรถนำเข้านะครับจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ นี่ครับ เนื้อตัวสวยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่ดูเครื่องอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เครื่องสวยๆนะครับสภาพแห้งเลย เป็นรถตักเอวอ่อนนะครับรถนำเข้ามือ 2 จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สภาพดีนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่สีเดิมนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ แผ่นเพจนะครับนี่ครับ ปี 2013 นะครับ ผลิตเดือน 11 นะครับปลายปีแล้วครับ 2013 ปลายปีนะครับ นี่ซีลกระบอกเดิมๆหมดเลยนะครับ สนใจขอรูปขอวิดีโอทดลองใช้งานเพิ่มเติมได้นะครับติดต่อเบอร์โทรต้อมด้านล่าง2เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ก็สนใจนะครับช่วงนี้ก็ มาดูได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ